โบว์เมลดา ใส่ชุดแหวกอก แซ่บกระแทกตา ถึงแม้ไม่ได้ขึ้นชื่อด้านความแซ่บแต่ก็มีลุคเซ็กซี่ออกมาโชว์บ่อยเหมือนกันนะคะสำหรับนางเอกหน้าใส โบว์เมลดา ถ้าเข้าไปส่องใน IG จะเห็นว่าเจ้าตัวเสิร์ฟลุคแซ่บๆบ่อยมากมากไม่ว่าจะเว้าเอวเว้าหลัง เรียกเสียงฮือฮาได้แบบถล่มทลาย ล่าสุดทำเอา IG แทบเดือด เมื่อสาวโบสวมชุดเดรสสีดำแหวกกลางอกกระแทกตา อวดผิวขาวโอโมริมทะเลกลางท้องฟ้า ทำเอาหนุ่มๆใจสั่นกันเป็นแถวเลยค่ะ โชว์ผิวหลังขาวนวลเนียนน่าสัมผัสแบบสุดๆถ่ายจากมุมเสย สวยสะพรึงเอามากมากๆเรียกว่าเอาอะไรมาฉุด ก็ไม่อาจต้านความสวยความแซ่บของเธอได้เลยจริงๆ บอกตรงนี้เลยว่าไม่เยอะแต่เครื่องถึงมากมากแม่แม่แม่โสดและแซบได้ no สน no care เลยใช่ไหมจ๊ะ ซึ่งงานนี้ก็ถูกอกถูกใจแฟนคลับหนักมากมากเข้ามาขย่มยอดไลค์แบบรัวๆ